ต้องยังรู้สึกแบบใจเต้นอะ รู้สึกหวาดระแวง รู้สึกไม่ดี
ไม่เราผมจะไปกัดเรามาปุ๊บ
เหมือนเราเจอเรื่องแย่ๆ รอบหน้าแล้วเราเจอด่านอีก เราจะเจอแบบนี้หรือเปล่า
ไม่ด้วย
แล้วเราจะต้องระวังแบบนี้หรือเปล่าว่าเราจะต้องระวังแบบนี้ตลอดไปเลยใช่ไหมกับการที่เราเจอด่านอะ สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับต้องอีกแล้วนะคะ วันนี้ต้องก็จะขอเล่าเรื่องที่เหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้น คือหลายๆคนอ่ะอาจจะได้ดูคลิปไปแล้วนะคะ เป็นคลิปที่ต้องตัดเป็นช็อตสั้นๆ ประมาณ สาม นาที แล้วก็ลงในแพลตฟอร์มต่างๆ นี่ประมาณนี้ ก็วันนี้ต้องก็จะลงคลิปเต็มๆของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าต้องและพี่เต้นไปเจออะไรมาบ้าง ทำไมในคืนนั้นหลังจากเกิดเหตุอะต้องจะต้องลงคลิปเพื่อระบายความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นณตอนนั้น อืม เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันประดังประเดเข้ามาในสิ่งที่เราไม่คิดว่าจะเจออะแล้วมันก็ เออไม่ไหวแล้วขอพูดในเถอะอะไรประมาณเนี้ย ก็หลายๆคนนะคะ อาจจะรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ใช่เรื่องหนักหนา หรือมันอาจจะเป็นเรื่องธรรมดามองว่าแบบการโดนตรวจโดนตั้งด่านอ่ะโอเคมันเป็นธรรมดาจริงๆ แต่ว่าสำหรับต้องอะเหตุการณ์ที่ต้องและพี่เต้นเจออะ มัน มันไม่ใช่สิ่งที่เราคิดว่าเราจะได้รับในฐานะที่เราให้ความร่วมมือเป็นพลเมืองดี ขับรถมาปกติ แล้วทุกคนจะบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอ่ะมันคือวันเกิดต้องเอง วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ตอนเช้านะคะก็ช่วงเช้าก็เป็นแบบ feel happy มีความสุข
อุ๊ยน่ารักมากเลย
ตอนเย็นก็มาเจอเรื่องราวแบบนี้ โอเคเดี๋ยวต้องเล่าให้ฟังเลยดีกว่าว่าเรื่องราวอ่ะมันเป็นอะไรมาบ้าง ตั้งแต่ก่อนเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในคลิปอ่ะ อืม แล้วทำไมเราถึงจะต้องออกไปกลางดึกแบบนั้น ซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมดาที่คนปกติจะทำได้ แต่ว่าทำไมเราออกไปแล้วมันกลายเป็นเรื่องเป็นราว เหตุการณ์เนี่ยมันคือวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมเนาะ ซึ่งอย่างที่ต้องบอกอ่ะมันคือวันเกิดของต้องเอง แล้วทั้งวันอ่ะต้องก็กินอาหารไปหนึ่งมื้อ ซึ่งก็คือ เอ็ม เค Buffet เรากินบุฟเฟ่ต์เนาะ เราก็อิ่มไปทั้งวันเลยประมาณนี้จริงๆอ่ะ ตั้งแต่เช้าอ่ะต้องเพิ่งกินอาหารประมาณ สามสี่ โมงอ่ะ อืม สามสี่ โมงเอง แล้วก็ลากยาวมาถึงสามทุ่ม ต้องก็ยังไม่ได้กินอะไรอีกหลังจากนั้น แล้วต้องก็รู้สึกว่า เออไม่กินก็ได้มั้งเลยประมาณนี้ไม่หิว ทีเนี้ยพี่เต้นเขาก็ทักขึ้นมาว่า จะไม่กินแล้วหรอ จะหมดวันแล้วนะ จะหมดโควต้าวันเกิดแล้วนะ คือพี่เต้นอ่ะเขาเป็นกรดไหลย้อน ก็หลายๆคนที่เป็นกรดไหลย้อนอาจจะเข้าใจดีว่าอาการเป็นยังไงอะต้องต้องไม่เคยเป็นไงต้องก็ไม่รู้ทีเนี้ยพี่เต้นเขาก็ไม่อยากให้ต้องอ่ะเป็นแบบเขาอยากจะให้กินอาหารก่อนที่จะหลับประมาณ สองถึงสี่ ชั่วโมง โอเคกลับมาที่เรื่องราวของต้องก็คือ พอมันเป็นวันเกิดของต้องอ่ะเขาก็รู้สึกว่าเออวันนี้ ให้ให้โควต้าพิเศษแฟนซะหน่อยอย่างนี้เขาก็ถามขึ้นมาตอนประมาณสามทุ่มสามทุ่มกว่าๆว่าเฮ้ยไม่กินแล้วหรอเดี๋ยวถ้าเลยเที่ยงคืนอ่ะก็จะไม่ให้กินอะไรแล้วนะโอเคแล้วก็โอ้แฟนเราพูดมางี้ใช่ปะตามใจเราอ่ะเราก็จัดดี <laughs> ต้องก็คิดว่าเออกินอะไรดีต้องก็คิดว่า เค้กมันก็น่าเบื่อเนาะโน่นนั่นนี่ก็คิดว่าอุ้ยไม่ได้กินทุเรียนมาก็หลายวันอยู่ สักหน่อยละกันก็คิดว่าเราต้องอ่ะอยากจะกินร้านไหน ร้านที่แบบร้านที่มันเปิดชัวร์ๆแต่มันอยู่ใกล้บ้านอ่ะมันเป็นระบบความอร่อยแบบสุ่ม ไปกินสี่ครั้งอร่อยสองครั้ง แล้วอีกสองครั้งคือมันมันไม่ได้แล้วเราเสียดายเงินเราก็ไม่อยากที่จะไป แล้วร้านอื่นๆที่เราไม่เคยไปเราก็ไม่แน่ใจว่าควรที่จะเสี่ยงดีไหมหรือบางร้านที่แบบมี Delivery แต่ไม่มีหน้าร้านเราก็ไม่อยากเสี่ยง แล้วต้องอ่ะก็นึกขึ้นได้ว่าทุกครั้งที่ขับรถจากบิ๊กซีแพร่กษาขับเข้าบ้านพี่เต้นอ่ะ ถนนเส้นนั้นอ่ะมันจะมีร้านทุเรียนอยู่ร้านนึง ซึ่งเป็นร้านทุเรียนที่ ไฟสีเหลืองสวยงามเวลามองไปแล้วก็แบบเอออยากแวะจอดอยากแวะลองกินจังเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่ร้านตรงนั้นอ่ะเขาอยู่ติดถนนเลยแล้วมันมีที่จอดรถยากต้องก็เลยไม่เคยได้แบบได้ลองกินอ่ะเพราะว่าพี่เต้นเขาก็ไม่อยากจะจอดรถริมถนนด้วยสิทธิพิเศษมันมาถึงเราแล้วทุกคนต้องก็ไม่ปล่อยนะคะต้องก็บอกพี่เต้นเลยว่าได้ต้องจะไปร้านนี้แหละก็หาข้อมูลกันใหญ่เลยแบบหาในเน็ตตอนแรกจะหาโทรไปถามว่าเปิดไหม ข้อมูลของร้านที่ต้องอยากจะกินอ่ะในแบบ Google Search เนี่ย Search Engine เป็นรูปภาพของร้านแล้วก็ในรูปภาพร้านอ่ะก็จะมีเบอร์ด้วยคือมันเป็นรูปของร้านนี่แหละแล้วเขาทำไวนิลข้างบนใหญ่ๆแบบ มีชื่อร้านมีเบอร์โทรติดต่ออะไรเงี้ยเราก็โทรไปปรากฏว่าปลายสายเขาก็บอกว่าเออไม่ใช่ไม่ใช่เบอร์นี้นะคะเราก็ขอโทษแล้วเราก็วางสายไป ทีนี้ ในเมื่อมันไม่มี contact ไหนเลยแต่ว่าต้องก็อยากใช้สิทธิ์วันเกิดต้องก็ไปค่ะด้วยความที่เราก็ขับรถมาปกติถนนเส้นนี้มันก็จะชอบมีด่านแบบนี้แหละ โอเคในอดีตที่ผ่านๆมาอาจจะเสาร์โน้นอาทิตย์โน้นเราก็เคยเจอเราก็ผ่านไปได้ด้วยดีเจ้าหน้าที่ก็ถามปกติว่าไปไหน สักครู่เดียวถามแค่แบบสองสามคำถามอ่ะเขาก็ปล่อยให้เราไป แบบแบบที่เรายังนั่งอยู่ในรถนะแล้วก็แบบเอากระจกลงนิดเดียวอ่ะเหตุการณ์ในวันนี้ก็คือต้องกับพี่เต้นก็คิดอย่างนั้นแหละคิดว่าเขาจะถามนิดเดียวแล้วก็จะปล่อยเราไป ก็ยังคุยกันตลกตลกอยู่เลยว่าเออถ้าเขาถามว่าเราไปไหนอ่ะเราก็จะบอกว่าเราไปซื้อทุเรียนแล้วมันก็คงจะตลกดี
ไปไหนครับ ไปซื้อทุเรียนครับ
ไม่ถามหรอกมั้ง
มันน่าจะตลกดีอะ
แต่ว่ามันไม่ตลกอย่างนั้น ก็เดี๋ยวทุกคนจะได้ดูคลิปนะคะมันเป็นคลิปของเหตุการณ์ในวันนั้นเลย เหตุการณ์ต่างๆจนออกมาได้นิดนึงถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูคลิปแล้วแล้วมีความคิดเห็นยังไงว่าถ้าตัวเองอยู่ในเหตุการณ์นั้น แล้วจะรู้สึกแบบต้องไหมหรือแบบชิลๆปล่อยจอยปล่อยมันไป ก็ก็โอเคเนาะหรือว่าใครที่จะมองแบบมองในมุมมองของต้องว่าถ้าคนที่เกิดเหตุการณ์นั้นคือน้องสาวเราคือพี่สาวเราคือคุณแม่เรา หรือทางฝั่งผู้ชายก็อาจจะเป็นถ้าคนที่เกิดเหตุการณ์นั้นคือน้องชายเราคือคุณพ่อเรา แล้วเราแบบรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยเออก็มาคุยกันได้นะคะก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคอมเมนต์บอกต้องได้อืมต้องก็อยากจะรู้ว่าถ้าทุกคนเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วจะรู้สึกยังไงกับตัวเองอ่ะจะเหมือนต้องไหมจะทำเหมือนที่ต้องทำหรือเปล่าหรือว่าหรือว่ายังไงนะคะเนาะอืมก็ไปดูกันเลยค่ะ
อันนี้ก็คือกล้องหน้ารถนะคะของวันที่เกิดเหตุการณ์ แล้วก็กล้องหน้ารถเนี้ยค่ะ จะมีบันทึกข้อมูลต่างๆที่แบบครบถ้วนเลยอะเริ่มตั้งแต่ข้างล่างนะคะ ข้างล่างฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นวันที่ แล้วก็ต่อด้วยช่วงเวลานะคะ ก็คือช่วงเวลาสี่ทุ่ม จากนั้นก็เป็นความเร็วนะคะว่าเราขับเท่าไหร่ แล้วก็เป็นตำแหน่งของเราค่ะ ก็คือมันมีข้อมูลครบถ้วนเลยนะคะ อันนี้เป็นยี่ห้อ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ เอ็ม เอ ไอ นะ ไม่รู้เรียกว่าไง เจ็ดสิบ หรือว่า เจ็ดสิบนี่แหละค่ะ ก็ต้องกับพี่เต้นะคะ ออกจากหมู่บ้านมาเรียบร้อย เป็นหมู่บ้านจัดสรรนะ พวกเราก็ขับรถมาตามปกติบนถนนนี่แหละ เออ จะบอกว่าวันนั้นอะไปเจอนี่ด้วยทุกคน พระจันทร์ ทุกคนเห็นไหมพระจันทร์ มันใหญ่มากๆเลยอะถึงขั้นต้องจะต้องแบบว่าหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายเลยนะคะ เพราะว่ามัน มันมหัศจรรย์อะ มัน มันแบบ เออ มันจะถล่มเปล่าวะ <laughs> ทำไมมันใกล้โลกเราขนาดนั้น มันจะตกใส่เราหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะ ก็เลยหยิบมาถ่ายแล้วก็ขับรถไปตามปกตินะคะ ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะ แต่ว่าเออในระหว่างทางนั้นเราก็เจอบางเรื่องที่แบบตื่นเต้นเหมือนกันนะ นี่อันนี้คือที่ทุกคนกำลังจะเห็นเนี่ยนะคะ นี่เกิดอะไรขึ้นเอ่ย รถสวนเลนนั่นเอง ถนนแพร่กษานะ รถสวนเลนเป็นปกติมากเวอร์อะแบบว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องปกติหรอก แต่ว่าเห็นจนเห็นจนชินอะเห็นจนเป็นปกติอะเออใช้คำนั้นก็ได้นะคะ อันนี้นะคะ ต้องกับพี่เต้นก็ขับมาเรื่อยๆนะคะ ความเร็วของเราเนี่ยประมาณนี้แหละ หกสิบ กว่าไม่เกิน เจ็ดสิบ นะคะ ก็ขับไปอย่างปกติเลย เป้าหมายของการขับรถในครั้งนี้นะคะ ก็คือร้านทุเรียนร้านนั้นนั่นเอง ร้านที่อยู่ไกลๆแล้วก็ไม่ได้กินสักทีอ่ะ ร้านนั้นเลยค่ะวันนี้มันเป็นวันเกิดของต้องไง แล้วต้องก็หิวดึก แล้วต้องก็อยากกิน แล้วต้องก็อยากใช้สิทธิ์วันเกิด บางคนอาจจะสงสัยว่าไปทำไมนะคะ ไปทำไม เออ ก็วันเกิดอะเนาะ เนี่ยค่ะ ทุกคนจะเห็นว่าตอนนี้เราขับรถเลี้ยวเข้ามาเพื่อเข้าช่องด่านของรถยนต์แล้วนะคะ อันนี้เป็นด่านที่เขาปิดทั้งถนนเลยนะ ก็คือถนนนะมีสามเลน เขาปิดทั้งสามเลนเลยทุกคน แล้วความเร็วของเราที่ขับมาก่อนหน้านี้ก็คือประมาณ หกสิบ กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยนะคะ มันก็ไม่เร็วนะ ต้องว่านะ มันก็คือกำลังดีอะไม่เร็วเกินไป แล้วพอรถขับเข้ามาใกล้ๆนะคะ ต้องก็สังเกตเห็นว่าพี่ๆที่เขาขับมอเตอร์ไซค์อะคันไหนก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะใส่หมวกกันน็อกหรือไม่ใส่หมวกกันน็อกเนี่ย เขาก็จะต้องจอดแล้วก็มีการพูดคุยสอบถามนะ ต้องก็เลยยกมือถือขึ้นมากดถ่ายนะคะ เพราะว่าแบบเผื่อเป็นความทรงจำไงทุกคน เออ นานๆทีได้เจอด่านใหญ่แบบนี้เนี่ยนะ
ครับ ไปซื้อทุเรียนครับ
พอเจ้าหน้าที่ถามว่าเราจะไปไหนนะคะ พี่เต้นก็บอกว่าจะไปซื้อทุเรียน ซึ่งมันเป็นเหตุผลของเราจริงๆ จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ให้เราเลี้ยวเข้ามาตรงนี้เลยนะคะ เนี่ยจะเป็นจุดที่เหมือนว่าต้องต้องจอดอะต้องจอดถามอะเออ เราก็มองกันว่าสงสัยเขาจะถามอะไรนิดๆหน่อยๆเพิ่มเติมเท่านั้นนะคะ ไม่ได้คิดอะไรมากมายเลย
สวัสดีครับ
ครับ
มาจากไหนกันเนี่ย
บ้านครับ
มาจากบ้านค่ะ
เปิดไฟรถได้ไหม
อะไรนะ
เปิดไฟรถหน่อย มีใบขับขี่ไหมขอดูใบขับขี่หน่อย
เอาใหญ่เลยครับ
ครั้งแรกเลยนะ
เออ ครั้งแรกเลย คนเรามันต้องมีครั้งแรกเสมอ
อ่ะขออนุญาตลงจากรถหน่อย
ตัวเตรียมกล้องไว้เลย
มาจากไหนกันเอ่ย
มาจากบ้านค่ะ
มาจากบ้านเดี๋ยวพี่ให้ผู้ผู้หญิงเขาดูตัวนิดนึง
เดี๋ยวค้นตัวหน่อย
ค่ะ
เดี๋ยวตัวเองให้เธอถ่ายได้ ตัวเองหันหน้ามาหา
อ่าเดี๋ยวผมดูในรถนะ
เดี๋ยวเขาจะดูในเก๊หนูยืนดูกับเจ้าหน้าที่
อุ้ย
อ่ะดูมือผมนะอ่ะไม่มีอะไรนะ
ครับอ่ะ โอเค
อ่ะยืนดูด้วย ทำไมเราขับรถอย่างนั้นอ่ะ ตรงหน้าด่าน
ยังไงอะ ยังไงอ่ะ
ก็ไม่รู้ว่าเขาเขาเรียกเรามาเนี่ย
ผมไม่รู้ ผมก็ขับปกติ
ใช่เปล่า อันนี้เปิดยังไงเปิดให้หน่อย ตรงกลางเปิดให้หน่อย เราเห็นหน้าแล้วเราเบรกอย่างเงี้ย
ใช่ ก็ไม่ให้เบรกผมก็ชนคันข้างหน้าเลย
เออนั่นแหละทำไมเราขับมาเร็วอ่ะ
ผมก็ขับปกติของผม
นะถ้าไม่เราเจอด่านแล้วเราเบรกกระทันหันนั่นแหละ มีอะไรบ้างในรถอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีนะ
เออ ไม่ก็ทุกคนเขาชิดขวาถูกไหมเพราะว่าถนนมีสองเลนที่ปิดสองเลน พอมาถึงปุ๊บผมเห็นอ่าโอเคเขาปิดสองเลนผมก็ต้องออกเลนขวาถูกไหม
อืม อ่า
พี่หรือพี่จะให้ผมพุ่งชนตรงนี้
อ่าถูกก็เราเบรกกระทันหันไงถูกไหมอ่ะเขามันน่าสงสัยว่าเรามีอะไรหรือเปล่าในรถอ่ะแต่ไม่มีนะ
เอาได้พี่จะเช็คก็ได้แล้วแต่
อ่า อ่า
แต่ผมไม่เคยทำอะไรผิดกฎหมาย
แต่ไม่มีอะไรนะ
ไม่มีครับ
นะเพราะเราน่าสงสัยเราขับมาเร็วนะพอเราขับมาเร็วเราเบรกนะครับเบื้องต้นผมต้องเราเนี่ยมันน่าสงสัยถูกไหมอ่าก็เลยต้องตรวจสอบนะแต่ถ้าไม่มีอะไรก็นะพอตรวจสอบไม่มีก็
ได้ไหม
นะก็เท่านั้นเอง
ได้ครับ
นะ
อ๋อ
แต่ไม่ได้ดื่มมานะ
ไม่ดื่ม
ไม่ดื่มรถสอบไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยว เพื่อความปลอดภัยครับ ขออนุญาตเช็คประวัติอาชญากรรมนะครับดูหมายจับนะครับ
หลังจาก
เดี๋ยวเบื้องต้นนะพี่
ไปงานเลี้ยงบริษัทผมไม่เคยกินแอลกอฮอล์ผมกินแค่น้ำอัดลม
อืม
แล้วก็กลับบ้าน
แต่เบื้องต้นมันพฤติกรรมน่าสงสัยไม่ขอดูหน่อย
ไม่มีค่ะ แต่มี ไอ ดีไทยดี
อ่ะ
อ่าแล้วเปิดไทยดีให้ผมหน่อยครับ
พี่เรนถ่ายต่อให้หน่อยค่ะ
ถ่ายรูปด้วยนะ
ก่อนนะ แต่น้องผู้หญิงครับขออนุญาต น้องครับไปพักที่ไหนครับ
แพร่กษาครับ
สาเคยผ่านจุดตรวจไหม
ผมผ่านตรงนี้บ่อยมาก
เหรอ
ใช่ผมผ่านตรงเนี้ย
แล้วเคยโดนตำรวจเขาเรียกตรวจไหมครั้งแรก
ไม่ นี่ครั้งแรกเลย
ในบัตรน้อง
เพราะว่าบ้านผมอยู่แถวนี้แหละ
นี่จะไปไปไหนกันครับ
เออผมจะไปซื้อทุเรียนหน้าปากซอยตรงเนี้ย
อ๋อไปซื้อทุเรียนทานกัน
ใช่แค่นั้นเลย
คือการตรวจค้นไม่ว่าจะตรวจพวกสิ่งผิดกฎหมายอาวุธยาเสพติดถูกไหมครับ
ครับเข้าใจเข้าใจ
ไม่มีอะไรหรอกบางทีมุมมอง บางทีมุมมองของเราอาจจะอีกแบบนะบางทีเราทำตามที่ตรวจสอบนะ
ไม่เป็นไร ก็ถ้า
เรียบร้อยนะครับ ก็ต้องต้องเคย เอาน้องไป อ่ะเชิญครับ
ครับ
ไม่มีอะไรก็เชิญ
ขอบคุณครับ
เมื่อตรวจแล้วเห็นว่าทุกอย่างปกติ ตำรวจก็ปล่อยให้พวกเรากลับนะคะ ต้องกับพี่เต้นก็ขึ้นมาบนรถ แล้วด้วยความที่สถานการณ์มันยังทำให้ต้องรู้สึกกลัวอยู่อะต้องก็ถ่ายคลิปวิดีโอไว้ตลอดเวลา โดยที่ถ่ายไว้เฉยๆอะแล้วก็ถือจ่อไปที่ข้างหน้ารถแบบแบบไม่ได้สนใจอะไรมากอะทุกคนและระหว่างนั้นเองก็มีตำรวจคนนึงเข้ามาเปิดประตูรถฝั่งต้องเลย ซึ่งต้องตกใจมากเลยอะทุกคนมันจะเป็นไปตามที่เห็นนี่เลยนะ
อย่าลืมคาดเข็มขัดนะ
ไปขออนุญาตนะครับสงวนนิดนึงเราอย่าไปถ่ายคนอื่นเขา เราต้องอ่าไอ อย่าไปกระทบสิทธิ์คนอื่นเขานะครับ
รู้แล้วค่ะ
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตดูห้ามสาดไปทางนู้นครับ มานี่ก่อนมานี่ก่อนน้องมา
ต้องการอะไรวะ
ลงมาก่อนครับลงมาก่อน
ไม่ได้ไปง่ายๆแล้วพี่เต้น
อ๋อ
เสียเวลาจริง
ก็เดี๋ยวจะเซ็นเซอร์
ขออนุญาตอ่าลบที่ว่าติดผู้ต้องหาครับน้อง
อะไรคะ
เราอย่าไปถ่ายตรงท้ายกระบะเขา เอามายืนนี้ก่อน
ต้องการอะไรคะ ต้องการอะไรพี่พูดมา
ไม่ไม่คือเราจะไปถ่ายตรงนู้นไม่ได้ขอสงวนไว้สำหรับคน
ได้แล้วพี่ต้องการอะไร
อืม
ตอนนี้พี่ต้องการให้น้องทำอะไร
อ่าดูก่อนเราเราไปถ่ายตรงนู้นติดตรงนู้นไม่ได้
อ่ะฮะ
ต้องต้องลบตรงนี้นะฮะ
ค่ะ
เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
อืม เหมือนเราอ่ะเป็นเป็นเราเรานึกดูดิว่าเรารู้สึกยังไงมีคนมาจ่อจอเงี้ย รู้สึกดีไหม อ่ะรู้สึกดีมากผมทำให้ดูหน่อย
ไม่ ไม่สนค่ะ
มันมันเราจะไม่สนไม่ได้อยู่ในสังคมนี้
เอ้ย
เรารู้สึกไงอ่ะ เนี่ยพี่ถามว่า ถ้ามีคนมาเนี่ยเอาโทรศัพท์มาจ่อเงี้ยรู้สึกไง
จัดเลยค่ะ
มันเหมาะสมไหม
เฉยๆค่ะ
อืม เราอยู่สังคมเนี่ยเราก็ต้อง นึกถึงส่วนรวม ไม่ใช่เราจะทำอะไรตามอำเภอใจนะ
พี่จะเข้ามาใกล้ทำไมอ่ะ
อ่ะเราเรารู้สึกไงอ่ะสมมติมีคนมาถ่ายเออ
รู้สึกรังเกียจค่ะ เพราะว่าพี่เข้าใกล้หนูแล้วหนูไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยด้วย
ถูกไหม
พี่จะถ่ายพี่ก็ถ่ายไกลๆเพราะหนูไม่ได้ถ่ายพี่ใกล้ขนาดนี้นะคะ
ทุกคนเขาก็รู้สึก เออ เขารู้สึกยังไงอ่ะถ้าคุณไปถ่ายคนอื่นเขาไม่อนุญาตใช่ไหม เออคนอื่นเขาบางคนเขาก็ต้องการความเป็นส่วนตัวนะ เออ
ไม่เป็นไรต้อมลบไปก็ได้ ลบไปก็ได้
เขาไม่รู้ว่าคนนี้ต้องการอะไรอ่ะ
ลบไปก็ได้ จะได้มีจะได้กลับบ้าน
ไม่ไม่เขาไม่รู้ว่าพี่คนนี้ต้องการอะไร
ไม่ใช่เราที่บอกว่าเราไปถ่ายติดคนอื่นเขามันไม่ดี
ไม่ถ้าถ่ายติดพวกพี่ไม่เป็นไร
เออถ่ายติดเจ้าหน้าที่ไม่เป็นไรหรอก
เออ แต่ติดคนอื่นผู้ต้องหาเขา
ไม่
ก็
มีความเสียหายเกิด
เป็นไรต้อม
ก็รู้แล้วไง
ขึ้นไง
เสียเวลา
ก็รู้แล้วได้ยินแล้ว แล้วไงต่อ
เออก็เขาจะให้ลบคลิป
ไม่ได้มันก็ต้องลบถ้าเราไปติดคนอื่นเขาอ่ะ
ไม่เป็นไรลบก็ได้ลบก็ได้ช่างมันเถอะ
อืม
ลบเสร็จก็จะได้กลับเสียเวลาเสียเวลาเราเนี่ยแหละ
เข้าใจไหมล่ะถ่ายตำรวจเขาไม่ได้ว่าอะไรหรอกใช่ไหม
เออ
ไปถ่ายติดไอ้คนอื่นเขาเนี่ยเขาไม่ได้อนุญาต
ไม่เป็นไรลบไปเถอะ
เราก็ต้องนึกถึงสิทธิ์คนอื่นเขาด้วย
ลบไปเถอะ
เอาทำดีๆสิจะได้ไปทำธุระต่อไป
ทำอะไรทำดีๆคือทำอะไรคะ
ก็เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะดูเราลบเปล่า
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ที่ว่าติดคนอื่นเขาเนี่ยไม่เอาแค่นั้นแหละ
อ่ะตรงนี้นะ
เรากดลบแล้วเดี๋ยวตำรวจก็จะดูในถังขยะดูอะไรให้เรียบร้อยแค่นั้นแหละ
โอ้โหพี่อ่ะ
เราถ่ายตำรวจอะตำรวจเขาให้ถ่ายเต็ม
คุณบังคับเราลบไหมคะ
ไม่ อันนี้ต้องเป็นรักษาสิทธิ์คนอื่นเขาด้วย
ถ่ายหน้าพี่เขาด้วย
รักษาสิทธิ์ ผมก็ไม่อยากให้คุณถ่ายเลย
วันเกิดแท้ๆต้องมาเจอเรื่องแบบนี้
ก็น่าเหลือเชื่ออยู่นะ แล้วนี่เราต้องรออะไรเนี่ย
ผมเนี่ยผมไปบอก ท้ายเนี่ยที่ติดมาเนี่ยเขาบอกว่าคุณมาถ่ายไม่ได้ถูกไหม
P D P A M
เออ
พี ดี พี เอมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราอะเอาลงสื่อออนไลน์
ก็ต้องรักษาสิทธิ์คนอื่น
แล้วเจ้าของตัวมาแจ้ง มันจะไม่เกิดขึ้น
ก็นี่ไง
แจ้งความหรือยังแล้วเรา
งั้นคุณ ไม่ใช่
ลงออนไลน์หรือยัง
คุณก็ต้องปกป้องกันไว้ก่อนไม่ใช่ว่าคุณเอาไปถ่ายเผยมั่วใช่ไหม
คุณกำลังทำให้เราเสียเวลานะคะ
อ่ะเอางั้น ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวถ่ายบัตรไว้จะได้รู้แล้วถ้าเอาไปลงติดคนนี้เดี๋ยวเขาจะได้ไปฟ้องทีหลัง
เออได้เลยค่ะ
อ่ะเปิดใจไอดีมา
พี่เต้นถ่ายหน้าเขาด้วยคุณตำรวจคนเนี้ย เขากำลังพยายาม
พยายามอะไร
ทำบางอย่างไม่รู้สิคะ
เข้ามา
ต้องช่างมัน
เฮ้ยไม่เป็นไร
เสียเวลาเนี่ยแล้วก็
เราเป็นคนดี
อ่ะ มาครับ
เราเสียเวลาเพราะเขามามากแล้ว
อ่ะเดี๋ยวถ้าเผื่อมีคนแจ้งทีหลังจะได้รู้
ผมไปแล้วนะ
อืม
เอาไปแล้วเหรอ
ไปได้หรือยังคะ
อ้าวถามพี่ถามไอ้น้องผู้ชายเขา
เขาตอบหรือยังคะ
ยัง
ถามคนไหนคะ
พี่คุยพี่คุยกับน้องผู้ชาย
พี่เต็มพี่เขาคุยด้วยพี่เขาคุยด้วย
ไปแล้ว
อืม
ไม่เป็นไร
มันไม่สงบสุข
ไม่เป็นไรหรอก เออไม่เป็นไรหรอก
ต้องก็ระวังโดนเขาฟ้อง
เขาจะฟ้องข้อหาอะไรล่ะ
ไปนะ
ไปเลย โอเคค่ะ ทั้งหมดเนี้ยก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ตั้งแต่ก่อนที่เราจะเจอด่าน จนถึงเจอด่านแล้วก็ออกจากด่านมาได้เรียบร้อย ก็เหตุการณ์ทั้งหมดเป็นแบบนี้เลย ภาพก็ออกจะมัวๆหน่อยอาจจะแบบปวดตาอะไรนิดนึงนะคะ แล้วก็ถ่ายเป็นแนวตั้งด้วยอืมเพราะว่าจริงๆอ่ะตอนที่เกิดเหตุการณ์อ่ะตอนที่พี่เจ้าหน้าที่เขาบอกให้เอากระจกลงอ่ะ ต้องยังคิดอยู่เลยว่าเขาน่าจะถามนิดเดียว แล้วก็ปล่อยเราไปเลย เหมือนทุกครั้งอ่ะหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ในวันนั้นแหละ ต้องรู้สึกว่า ต้องยังรู้สึกแบบใจเต้นอ่ะ รู้สึกไม่ดีอ่ะ ทุกคนรู้สึกหวาดระแวง รู้สึก เหมือนเราเจอเรื่องแย่ๆอืมตอนนี้ก็ยังรู้สึกนะ วันนี้ก็คือวันพุธเนาะเราเจอเหตุการณ์นั้นในวันที่สิบสี่ใช่ไหมสิบสี่มันวันจันทร์อ่ะอืมตอนนี้วันพุธเรายังรู้สึก ยังรู้สึกไม่ดีอยู่เลยอ่ะทุกคน ยังรู้สึกว่า ยังรู้สึกนอนหลับยาก มันนอนไม่หลับไม่ใช่หรอก เรารู้สึกว่า เรารู้สึกว่าเรากลัวแล้วก็ เราก็รู้สึกไม่ปลอดภัย อืม เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น จริงๆเหตุการณ์มันอาจจะไม่ได้เลวร้ายเนาะ เขาก็แค่ตั้งด่าน เราก็แค่ให้เขาตรวจ มันก็จบแค่นั้น แต่ว่าความรู้สึกที่มันติดอยู่ในใจเราว่า เฮ้ยเรา เราก็คือคนธรรมดา เราก็คือพลเมืองธรรมดาที่ขับ ที่ขับรถโดยสุจริต แล้วเราต้องมาเจออะไรอย่างนี้หรอ เออ มันก็มันก็แปลกดีนะ เป็นสีสันของชีวิตมั้ง อืม ก็ พอคิดแบบนี้เราก็รู้สึกดีขึ้นนะคะ แต่ว่าพอมาคิดว่าทำไมเราต้องเจอเรื่องอย่างนี้ทำไมแบบ เราไปทำอะไรให้เขาสงสัยอ่ะ มันก็อดคิดไม่ได้นะว่าเฮ้ยแล้วถ้าเรา ถ้าเราขับรถรอบหน้าแล้วเราเจอด่านอีก เราจะเจอแบบนี้หรือเปล่า แล้วเราจะต้องระวังแบบนี้หรือเปล่า อืม แปลว่าเราจะต้องระวังแบบนี้ ตลอดไปเลยใช่ไหม กับการที่เรา เจอด่านอะ แต่ว่าต้องไม่อยากที่จะคิดแบบนั้นนะคะ อืม ต้องก็อยากจะคิดว่าเหตุการณ์นี้มันอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ ปกติมั้ง หรือถ้ามันไม่ปกติ ต้องก็ได้ทำดีที่สุดเท่าที่ต้องจะทำได้แล้ว ถ้าเพื่อนๆเจอเหตุการณ์แบบต้องเพื่อนๆจะทำยังไง หรือว่า มีกฎหมายข้อไหนที่เราควรจะรู้ในฐานะพลเมือง สิทธิของเราที่แบบที่เขาทำไม่ได้อ่ะ อืม มันมีอะไรบ้างก็บอกต้องหน่อยนะคะ ต้อง ต้องไม่รู้จริงๆ รู้แค่คร่าวๆ รู้แค่แบบ สิทธิ์ของตัวเองคร่าวๆอ่ะ อืม ก็อยากให้เพื่อนๆแชร์ความรู้ให้หน่อยนะ โอเคค่ะ ก็หวังว่าคนที่มาดูคลิปนี้จะได้ประโยชน์ อืม ไม่มากก็น้อย ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง <laughs> ไม่ว่าคนที่จะมองเหตุการณ์ว่ามันเป็นธรรมดา หรือคนที่จะมองเหตุการณ์ว่ามันแบบ ไม่ธรรมดานะ ก็หวังว่าทุกคนจะ ได้รับ ได้รับรู้เหตุการณ์เนาะที่ตองและพี่เต้นเจอมาทั้งหมดนะคะ อืม โอเคค่ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ หรืออยากให้กำลังใจต้องนะ ก็สามารถกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะคะ เป็นกำลังใจให้กับต้องได้นะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย